สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะทุกคน มาพบกับก๊อฟนะคะกับช่อง Hello I'm from Prison สวัสดีนี่มาจากคุกนะคะ ก็จริงๆอ่ะคือปกติ ก็จะมาในช่วงที่มีประเด็นจะพูดนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีอะไรจะพูด ก็จะไม่ได้ทำอะไรที่ต่อเนื่อง แต่ว่าอันนี้คือก๊อฟอยากจะพูดจริงๆ คือด้วยสถานการณ์ที่ มีการลี้ภัยเกิดขึ้นในหลาย ๆ พื้นที่ทั่วโลกนะคะ จากผู้ลี้ภัยทางการเมืองไทย นะคะ อันนี้อยากจะย้ำกับคนที่คิด หรือกำลังวางแผน ว่าจะลี้ภัย หรือ เอ่อคิดว่าตัวเองมีอันตราย แล้วก็อยากจะลี้ภัยนะคะ สิ่งที่อยากจะให้ทุกคนอะโฟกัสตั้งแต่แรกเลย ถึงขนาดที่ว่าโฟกัสก่อนที่จะมาทำการเคลื่อนไหวทางการเมืองเลยด้วยซ้ำนะคะ ก็คือ ไปเรียนภาษา จริงๆนะคะ ไปเรียนภาษาอังกฤษ มันจำเป็นมากๆนะคะ ในการที่คุณจะย้ายเข้ามาอยู่ หรือมันเริ่มต้นในประเทศใหม่ๆนะคะ ภาษาอังกฤษเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็มีความจำเป็นมากๆนะคะ คิดจะเป็นนักเคลื่อนไหวเนาะ แล้วก็คิดว่าตัวเองจะอยู่ในอันตรายอะ พยายามนะคะ ที่จะทำให้ตัวเองอะมีความพร้อมมากที่สุด ที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ คือถ้าคุณไม่อยากติดคุก คุณก็ต้องลี้ภัยถูกปะ เกิดวันหนึ่งโอกาสมันมา หรือสถานการณ์มันบีบบังคับมันพาไป ไปเรียนภาษาก่อนนะคะ ไปเรียนภาษาก่อน อันเนี้ยจำเป็นมากๆ ทีนี้ก็จะมาบอกกันว่า มันมีประเทศไหนนะคะ ที่ แบบโอเคมาก กับการเริ่มต้น <laughs> กับการจะเป็นผู้ลี้ภัยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะสำหรับคนที่ งบประมาณน้อย งบน้อย ไม่ค่อยมีสตังค์ ไม่มีตังค์ทำวีซ่า ไม่มีเงินขอวีซ่า ไม่มีอะไรเลย อันนี้นะคะ ให้ ไปที่ประเทศฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์เนี่ยไม่ต้องขอวีซ่านะคะ ไปถึงปุ๊บก็สามารถติดต่อ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ให้เขาอ่ะมารับได้เลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีกระบวนการการอขอสถานะต่อไปนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือคนไทยที่โน่นนะคะ ได้งานนะคะ มีงานสำหรับคนไทยแน่นอน อันนี้ไม่ต้องห่วง แต่ว่า คุณจะต้องรู้ภาษาอังกฤษ คือถ้าไม่รู้ภาษาอังกฤษไปอยู่ที่ไหนก็มันมันก็ไม่รอดอะค่ะ เนาะ อันนี้โคตรโคตรจำเป็นเลย โคตรจริงจังเลยนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่า ไม่มีเงิน ไม่มี ไม่มีพื้นฐานที่ดีขอวีซ่าไม่ได้ไปฟิลิปปินส์นะคะ เออจะได้ไม่ไม่เป็นภาระคนอื่นๆเนาะไปถึงแล้วก็ทำงานได้นะคะ ไปฝึกภาษาอังกฤษมาให้เรียบร้อยเนาะ ต่อมา ประเทศที่เอ่อขอวีซ่ายาก แต่ว่าใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือเอ่อออสเตรเลียแล้วก็สหรัฐอเมริกา อืม ออสเตรเลียกับสหรัฐอเมริกาเนี่ย ยังไงก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษ เออ คือแม่งทั้งไม่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษอ่ะ มันอยู่ยากเข้าใจไหม แต่ว่าชุมชนของคนไทยที่นั่นอ่ะเขาช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีมากนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยสำหรับคนที่มีมีกำลังทรัพย์ เอ่อแล้วก็มีเอ่อมีเงินในการขอวีซ่านะคะ อันเนี้ยก็ ไปตรงนั้นได้นะคะ แต่ว่าที่ที่อเมริกาคือขอวีซ่ายากมากนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีเงิน ไม่มีอะไรก็อย่าไปเสี่ยงขอวีซ่านะ อืม ไม่ต้องทำไม่ต้องไม่ต้องไป แล้วก็กระบวนการรองรับผู้ลี้ภัยเนี่ยค่ะ มันใช้เงิน คุณต้องจ้างทนาย คุณต้องทำหลาย ๆ อย่างเองเนาะ ดังนั้นถ้ามีเงิน ก็ ไปที่นั่น ไปที่ที่มันดีขึ้นแล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษ ไปในการสื่อสารนะคะ ดังนั้นเนี่ยกลับมาที่เดิมคือ ถ้าไม่รู้ภาษาอังกฤษชีวิตยากเนาะ ต่อไปอีกประเทศหนึ่งที่ค่อนข้าง open แล้วก็เปิดรับนะคะผู้ลี้ภัยก็คือประเทศแคนาดา เนื่องจากตัวประเทศเขาเองอ่ะคือเขาประกาศรับแรงงานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ treat ผู้ลี้ภัยอ่ะดีด้วยซ้ำมี opportunity มีโอกาสหลาย ๆ อย่าง แต่ ภาษาอังกฤษก็จำเป็นแล้วก็สำคัญเช่นกันนะคะ ดังนั้นใด ๆ ก็ตามไปประเทศไหน ก็จำเป็นที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษ แล้วก็วีซ่าเหมือนกันนะคะวีซ่าแคนาดาอาจจะไม่ได้แบบยากมากเท่ากับเท่ากับอีกสองประเทศที่ก่อนหน้านี้ แต่ว่า มันก็จำเป็นที่ต้องใช้เงินเนินในบัญชี มันต้องใช้ status ต้องใช้สถานะทางการเงินต้อง คือคืออันเนี้ย ก็ต้องเป็นคนที่มีระดับหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะ ต่อมา ก็คือประเทศที่คุณจำเป็น ที่จะต้องไปเรียนภาษาที่สาม สำหรับประเทศที่ต้องไปเรียนภาษาที่สาม ก็คือประเทศฝรั่งเศส เยอรมัน เอ่อ สเปน แต่ว่าไม่เคยมีใครมาลี้ภัยที่สเปน ดังนั้นก็ตัดไปนะคะ อาจจะไม่แบบตื่นเต้นเท่าไหร่ คือไปฝรั่งเศสคุณก็ต้องเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ แต่ไปเยอรมันคุณก็ต้องเรียนภาษาเยอรมัน แต่ใด ๆ ก็ตามภาษาอังกฤษ ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ คือควรจะมีพื้นฐานภาษาอังกฤษมาก่อน เพื่อเพราะว่าประเทศเหล่านี้คืออย่างน้อยคุณได้คุณไม่ได้ภาษาเขาตอนที่คุณมาถึงหรอก คุณมาถึงเนี่ยคุณอาจจะแบบไม่รู้ภาษาฝรั่งเศส ไม่รู้ภาษาเยอรมัน แต่คุณจำเป็นที่จะต้องรู้ภาษาอังกฤษไว้ก่อน เพื่อสื่อสารมากน้อยนะคะ เออเยอรมันกับฝรั่งเศสแน่นอนว่าต้องทำวีซ่า ก็เหมือนกัน ก็คือจะต้องมีงบประมาณ มีการเตรียมพร้อม การเตรียมตัวระดับหนึ่งนะคะ มีคดีที่ชัดเจนโน่นนี่นั่น ดังนั้นใดๆก็ตาม ใดๆก็ตามนะคะ ไปเรียนภาษาอังกฤษก่อนที่จะลี้ภัยจะดีมากนะคะ มันจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นอีกเยอะเลยเนาะ จริงๆไปเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่แรกๆเลย จะดีมากเลยนะคะ หลังจากการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ นอกจากการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ย เราก็ยังต้องเตรียมเตรียมเอกสารนะคะ ของตัวเองเกี่ยวกับคดีของตัวเองให้มันเป็นภาษาอังกฤษด้วย เพราะว่าเราต้อง present และอย่าลืมว่าเขาอาจจะต้องมีการสัมภาษณ์หรืออาจจะต้องมีการแบบตรวจสอบเอกสารใดๆของเรานะคะ ดังนั้นคุณเตรียมเอกสารของคุณให้พร้อมเนาะ เป็นภาษาอังกฤษ เตรียมไว้ตั้งแต่เดินทางเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากๆเลย การสื่อสาร การรู้ภาษาอังกฤษ คือการบอกว่าพูดได้อะไม่ได้แปลว่าเท่ากับพูดเป็น เข้าใจปะ คือ คือบางคนแบบ yes no okay ได้ ใช้ชีวิตประจำวันได้ อันเนี้ยพูดได้ ซื้อของได้ รู้ตัวเลข แต่ว่าภาษาอังกฤษในระดับที่มันแบบจะเล่าเรื่องราวของตัวเองได้อะค่ะ อันเนี้ยจำเป็นนะ จำเป็นมากๆเลย คือเราอะจำเป็นที่จะต้องเล่าเรื่องราวของตัวเองให้ได้ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรานะคะ และทำไมเราถึงต้องการลี้ภัย เราต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้าง อันนี้คือสิ่งพื้นฐานที่คุณต้องเรียนก่อนเลยนะคะ ว่าเพราะอะไรถึงต้องการลี้ภัย เพราะอะไรถึงเอ่ออยากให้มีเอ่ออยากอยากได้รับสวัสดิการอะไรนะคะ อยากได้รับความช่วยเหลือเรื่องอะไรบ้าง อันนี้สำคัญมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝึกการสื่อสารสิ่งเหล่านี้ให้ได้มากที่สุด บอกเล่าสถานการณ์ของตัวเองให้ได้ บอกเล่าเรื่องราวของตัวเองให้ได้นะคะ ไม่ใช่แบบว่าเออไม่รู้อะไร ไปซื้อของ คืออย่างน้อยอะซื้อยาให้เป็น อย่างน้อยบอกอาการ บอกอาการตัวเองอะบอกเรื่องราวของตัวเองได้ว่าฉันทำไมต้องลี้ภัย สองก็คือถ้าเจ็บป่วย บอกอาการของตัวเองให้ได้นะคะ ว่าปวดหัว ปวดยังไงเอ่อมีน้ำมูกไหม คือสิ่งเหล่านี้สิ่งพวกนี้ค่ะ มันจำเป็นที่จะต้องรู้ เพราะว่าเราอะไม่มีทางรู้เลยว่า เราอะจะต้องไปแบบเจออะไรบ้าง หมออะหมอเขาไม่ได้พูดภาษาไทยอยู่แล้ว เข้าใจปะ เพราะฉะนั้นคุณอะจำเป็นที่จะต้องเรียน คือการลี้ภัยอะแม่งคือการคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ <laughs> หมดเลยนะคะ มันไม่ใช่เรื่องสนุก มันไม่ใช่เรื่องตลก มันไม่ใช่แบบว่าทุกคนเอ่อจะโตมาเป็นแบบตั้งอาชีวะนะคะ คือถ้าคุณไม่มีพื้นฐานอะไรเลยในชีวิต ไม่มี skill การทำมาหากิน ไม่มี skill การดำรงชีพ ไม่มี skill ภาษาอังกฤษ ไม่มีอะไรเลย การลี้ภัยคือนรก นะคะ อืม ดังนั้น ไปฝึก ช่วงแรกๆมันยากทั้งนั้นแหละ แต่มันจำเป็นที่ต้องมี มันจำเป็นที่ต้องฝึก นะคะ เอออยากรอดอยู่อย่างปลอดภัย แล้วก็เจริญก้าวหน้า ในประเทศใหม่ที่ตัวเองไปลี้ภัย ไปเรียน ภาษาอังกฤษ ไปฝึกภาษาอังกฤษ ให้เรียบร้อย ช่องทางการฝึกภาษาอังกฤษมีเยอะมากนะคะ ใน YouTube เอ่ยหรือว่าคอร์สที่แบบว่าตามโบสถ์อะค่ะ ไปเรียนตามโบสถ์ก็ได้ คือไม่ต้องไม่ต้องมาแบบต่อต้านศาสนาอะไรตอนนี้นะคะ เออถ้าพระเจ้าช่วยคุณได้คุณก็ไป ก็เป็นโรงเรียนค่ะ ก็ไปเรียนตามโบสถ์ค่ะ เออทนฟังเขาไปหน่อยก็ได้ แต่ว่า มันจำเป็นจริงๆนะคะ เออเรียนฟรีก็มี เรียนใน YouTube ก็มี เรียนในในเว็บไซต์อื่นๆ ในแอปพลิเคชันก็มีนะคะ ดังนั้นแสวงหาความรู้ เพื่อชีวิตที่ดีกว่า เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง มันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงนะคะ